สวัสดี
เออสวัสดีทุกคนเออั
สวัสดีครับพ่อเป็ดครับสวัสดีคร บ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อเป็ดค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่1เมษายน 2567 ไปฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้ยินว่าคุณพ่อฝันดีว่าสั่นคุณพ่อฝันเมื่อใดคะคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืน
ตอนนี้ขึ้น
ฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยเนาะ
สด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 หอนหอนๆเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ เว้าสู่ฟังนี่คุณพ่อ
ฝัน เออ
ฝันจังไดนอ
ฝันเมื่อคืนฝันว่าเราออกไปเที่ยวเมื่อคืนน่ะออกจะไปเที่ยว ไปเที่ยวก็ไปพอเที่ยงหลังหนึ่งเที่ยงกระท่อมหน่อยเขาน่ะ ไปพอในธงเมื่อสุดใส่เกิบไปแล้วยางตีนปอไปเลย เพ้นเกิบกิ่งเดียวจอดไว้หันเลยใส่มาหอดเครื่องทางแน่มันเกิบขาเครื่องเลยบ่เอาไปโพดไม้ถิ่มไปถิ่มไว้คือเก่าเอาคูไม้มาบ้างสองกิ่งบ้าง
อืม
ใส่ไปยางมันทางไปเรื่อยไปทงน้ำทงนั่นล่ะยางไปยางไปว่ามันห่วยว่าเป็นจังไดนอว่ามาอยู่ในทงมีทงมีดอกหญ้าดอกหยังแซวในทงมันเป็นบะอยู่นะ
ค่ะ
แล้วก็เทียงก็เทียงไฟมันมีคนเพราะคนไหนเทียง เทียงกับเสาสี่ต้นมุงหญ้า
อืม
อืม
แต่ว่าคนบ่มีแต่มีแต่เกิบอยู่ มีเกิบอยู่รุมหน้าสองสามกิ่ง
ค่ะ
แต่อีเอากิ่งเดียวบ่เอาเอากิ่งกิ่งที่สองดีกว่าว่ะกลับมาเอาสองกิ่งว่ะ
อืม เอาไปเป็นคู่เลย
เอาไปเป็นครูซุปก็ติ้งไปเลยซุปติ้งก็ยาวไปเลยว่ะ
เกือบไหม้บ่
เกิบใหม่ตัวนี้
อืม
แต่แต่ว่าคนแต่ของบ่มีแต่ของดอกคนบ่มีในเสียงเขาว่าไปลักเอานั่นล่ะ
ไปลักเอาเกิบเขา
เราเอาตัวบ่มีคน ซุปเอาเลยตัว
ค่ะ ซุปมาเลย
ซุปไปเลยยาวไปเลยยาวเป็นทางยางทางปดบัดก็ลงไปทงแต่ทงใส่ทงก็ไปว่านี่นะ
ครับ
ไปหากระเทียงกระเทียงในกงใหม่กงนั่นล่ะ คือว่า มันเป็นบาอยู่หัน
อืม ครับ
อืม
มันเป็นองเถิงหันหน้าแต่ชุดเขาบอกเลขเจ๊ก่อนล่ะ
ครับ
ค่ะ
มาก็ไปอีกมื้อนี้ก็ไปหอกไปพอผงมันนั่นละโอ้มองอันนั้นละมันปวกนั่นมันออกมามันแป้นคือนี่นะคือว่าหาเงินอยู่นี่บ่พอว่า
อืม
คือว่าเขาบอกไม่ขุดเมืองนาตะกี้พุ่น
อืม อันนี้ก่อนสิไปก่อนก่อนสิมาฝันตอนแรกแม่นบ่ครับคุณพ่อนี่
ก็นี่มาพันนี่
ยามมื้อเช้าไปเลาะทุ่งเลาะป่า
ไปเว้นต้นเทียง
อืมไปเบิ่งไปส่องเห็นอันโพนตัวเก่านั่นล่ะบ่ติ
ไปส ไปซองไปซองหมองเก่าหมองเป็นเดินนั่นละมันแป้นในเงาใหม่นะอันเขาบอกมาขุดเอา
ครับ
เงินเอาทองอยู่นี่บ่ในหมองหมองมันแป้นนี่บ่มันอยู่นี่บ่คือว่านะว่าได้ว่าเด้
อืม ครับ คิดในใจ
คือคือในใจว่านะไปซองมันก็เลยออกมาว่าหาใส่เอียนบ่
ครับ
ไปใส่เอียนแล้วก็ มันนี่แรงมากกับพันเลยเดี๋ยวว่า
อืม
อืม ค่ะ
เอาพันสัมพันโตโตเป็นตัวพันอย่าง
ค่ะ
เนาะทำเห็นโตโตเลยตอนนั้นพันเราจะใส่เกือบซองกิ่งนะเกือบเขาลักเอาสมา
อืม
ครับ
บ้านนี้ได้เห็นเบอร์ในเกิบบ่คะเบอร์ตัวเลข
บ่ บ่เบิ่งเลยสู้เอาเลย
บ่ได้เบิ่งแม่น
สุดเลย
บ่อืมสู้เอาเลย
บ่ซุบเอาเลย
บัดนี้ คุณพ่อสิตีเป็นตัวใดล่ะบัด
เลขนั้นก็โอเลขสี่เอาเลขนะบ่
ครับ
เกือบเก่าอยู่แล้วเกือบ
เกือบเป็นเก้าอยู่แล้ว
เกิบเป็นเก้า
สองกิ่งมันก็สองสองแล้ว
จะสัดๆอยู่แล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
สักๆสองกิ่งแล้วก็สอง
สองกิ่ง
อืม
สองเก่าอยู่แล้วนะสองเก่า
สองเก้าเก้าสอง
เออเออสองเก่าบัดนี้ก็แต่กิ่งเดียวบ่เอานะแต่ว่ากันไว้นำคือเก่า
สิบเก้าหนึ่งเก้า
กันอืม
เก้าหนึ่งเก้าสองเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
เออเก่าหนึ่งเก่าสองแต่ว่าเก่าหนึ่งกันไว้นะ
อืมแต่ว่าเก้านี่มันใจแห้งแม่นบ่คุณพ่อ
ค่ะ
เก่ามามากับมากับสองแท่นะ
อืม
อืม
ทั้งอยู่ทั้งหลังทั้งหน้าตัวนี้อยู่นำกันเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันแม่นเหล็กบนดอกเหล็กอยู่ลุ่มๆเหล็กล่าง
เป็นเกือบ
เพราะมันเป็นเกิบ
อืม
มันอยู่ลุ่มมันใส่ในดินเนาะ
อืม
ค่ะ
บ่ได้เอาใส่เทิงได้เอาอยู่ลุ่ม
เก้าสองเก้าหนึ่งผ่าสามตัวเหรอครับ คุณพ่อ
ทางตัวจะเอาหาอันตัว
เอาเอาหามาใส่
หาสองเก่าอันตัว
เอาหาใส่ทางหน้า
เออหาทั้งหาเพราะว่า
หา
หามาแต่ไส
ตีนนี่ ตีนหันได้สูบก่อนตีนเฮาหานี่
อืมตีนเป็นหา
อ
เออื
ม
ซุบกึบปึบเข้าไปเลยขีบเอาเกิบไปเลย
อืม
ค่ะ
ย่างเลย
เออเกิบสองกิ่งเก่าเกิบเก่าแห้ง
อืมเกือบสองกิ่ง
มันก็ หาสองเก่าอันตัว
หาสองเก้า
ห้าสองเก้าเนาะค่ะสามตัวคุณพ่อให้มา
เออแต่ว่าเป็นเหล็กรางเลยคือว่าคือว่าเป็นเหล็กราง
ค่ะ
หา
100%
สองตัวนี่คุณพ่อให้สองเก้ากับ
สองเก้า
สองเก่าตัวเดียว
หนึ่งเก้า
อืมก็สิบเก้า
บัดนี้ขอถามเพิ่มจักเล็กหน่อยเนาะครับ FC อายุพ่อล่ะครับ
หกสิบเจ็ดปี
นั่น เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นฝันว่าได้เกิบมาเด้
อืม
พ่อเพิ่นได้เด้ต้องเกี่ยวกับอายุพ่อได้แม่นบ่
แม่นอยู่
กันไว้จักหน่อยเนาะ
ค่ะ
ลองมันกันไว้เลยโลด
กันไว้จักก่อนกันไว้ครับ
แต่ว่าเล่นอยู่ในนี่ละปีงวดนี่
ค่ะ
แต่ว่า
คือว่าให้เขาอยู่ไปจักงวดนี่บ่
อืม
ครับ
อยู่แล้วมันมันพลาดของหันนะ
ค่ะ
อืม
ของหัน
คิดว่ามาแท้
คือว่ามาเลข
ฟันธง
พันธงว่าเลขล่างนะตัวนี้
อีกลางแท้
ค่ะ
มันแม่นเลขบน
แต่แต่ว่าเลขบนนี่ทาโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
เลขบนทางรอบหน้าพุ่นละบ่ฮู้
ครับ
เน้นคักๆมากคักๆนี่ตัวไหนคุณพ่อ
สองเก่าตัวเดียวนั่นล่ะ
สองเก่าแขนๆเลย
สองเก่าเลยนะ
อืม ค่ะ มาคักๆสองเก่าเนาะค่ะ
สองเก้าสองเก้าเก้าสองกับกันเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไว้นำคุณพ่อป่ะ
อืมแต่ว่า เออกันเก่าหนึ่งหนึ่งเก่านำ
ค่ะ
อืมกันไว้
เพราะว่ายามมันออกสิบเก่ายามมันออกสิบเก่านำนะ
ครับ
ค่ะ
กับอายุคุณพ่อ
สามตัวนี่คุณพ่อให้มา
ห้า
ห้าสองเก่า
ห้าสองเก้า
หาสองเก่าเนาะค่ะ
อืม
ห้าสองเก้า
นี่ละมักในงวดมักแห้งอยู่งวดนี่
มักแข้งหาสองเก้านี่
อืม
อายุของคุณพ่อนี่หกสิบเจ็ดปีเนาะ
หกสิบเจ็ดปี
หกสิบเจ็ดปีกันไว้เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นได้ไป
ค่ะหกสิบเจ็ดปี
เอาเกือบไปร้อยเกือบพระเจ้ามาเด้สองไปซุบเอาเกือบพระเจ้า
ค่ะ
แล้ว
มาเลย
หมองหมองเก่าน่ะมามาหานี่หมองเก่าแล้วเอาหมองเก่านั่นล่ะหมองมันเขาบอกหันถือๆมันถือหันล่ะเนี่ย
อืมครับ ครับ คุณพ่อคิดว่าเลขรอบนี้จะมีตองบ่ครับ จะเป๋าบ่หรือว่าสิเป็นตัวใด
บ่บ่เป่าดอกคือ
แต่ว่าเก่านี่มั่นใจแรง
เก่ามั่นใจอยู่นะ
อืมบ่คิดว่าเป็นเก่าเก่าบ่คุณพ่อ
บ่มักสองเก่าตัวเดียวน่ะ
มักสองเก่านี่เนาะ
หนึ่งเก่านี่ก็กันไว้เนาะคุณพ่อเนาะ
หนึ่งเก่ากันไว้
เออกันตัวนี้กันไว้ป้องกันไว้เพราะว่ามันได้ใส่ก่อนหมู่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กันไว้อายุพ่อก็กันไว้
ส่วนมากแห้งๆนี่ก็คือ
สองเก่า
สองเก่านี่
สองเก่าเนาะวงกลมให้เลยเนาะ
สองเก่า เออถ้ามันซื้อมันก็บ่ได้ซื้อกลับส่วนได้ซื้อเอา
มั่นใจแรง
ค่ะ
โตๆเลยเด้
กันไว้ก็ดีเด้คุณพ่อ
กันไว้ก็ดี
ซื้อเลขบ่กลับตับแตกเลยเพิ่นว่า
บ่สู้กลับดอกซื้อเลย
กันไว้จักหน่อยเนาะกันไว้จักหน่อยกันไว้จักหน่อยครับ
บ่สู้กลับดอกซื้อเลย
อืมต้องกลับไว้เนาะครับเนาะถึงจะมั่นใจปานใดก็ต้องกลับไปแหน่จักหน่อยเนาะ
กลับแล้วผู้เพิ่นมักเก่าก็กลับ
อืมครับมันต้องกันหน้ากันหลังไว้จักหน่อย
อา
เพื่อเพิ่นเลื่อนขึ้นเลื่อนลง
แต่ว่าก็แปลกเนาะค่ะ คุณพ่อ ที่ว่าเถียงที่เห็นน่ะ เสาสี่ต้นเท่านั้นบ่คุณพ่อ
เขาอยู่ต้นมุ่งหญ้าคา
เสาสี่ต้นเสาเสานี่เถียงน้อยๆเนาะเถียงน้อยๆเถียง
โอ้
เลี้ยงกระสอบน้อยอยู่ในทุ่งนี่เด้ในทุ่งเขาอะ
สี่ต้นครับ
อื ม
แต่ว่ามีคนเพราะคน
เดี๋ยวเห็นแตะเกือบ
เห็นแต่เกิบ
ไปฮอดก็ไปซุบกลับมาเลย
ซุบตีมันก็ซุกิ่งเดียวปั๊บโลดแล้วว่า
ที่ที่แรกไปได้ไปได้ข้างเดียวคุณพ่อ
ซุเอากิ่งเดียวบ่เห็นได้ตัวนั้น
สองคู่บ่เห็นที่แรก
บ่เห็นซุเอากิ่งเดียวไปฮอดครึ่งทาง
ได้ได้ เป็นจั่งใดบัดนี้
มาเบิ่งแน่มันหัวเกิบขาดครึ่งตัวนี่บ่เอาหีแม่มันดอกกลับมาส่งมาคืน
เกือบขาดครึ่ง เออครับไอ้กลับมาส่งอีก
อืม
ก็มาส่งเสียงตัวเก่านั่นล่ะ
โอ้แสดงว่าคู่แรกนี่บ่ได้แล้ว
มาก็เลยมาเห็นสองกิ่งว่าซุบเลยตัวบาดซุบก็ย่างเลยตัวบาด
ซุบสองกิ่งไปเลยย่างเลยเร่งเลยบัดนี้
เร่งเลยสองกิ่งนี่
อืม แสดงว่าคู่แรกนี่บ่ได้บ่คือ
กอมัน
เอากลับไปใหม่
ว่าสิบเก้าบ่แม่นนะคือว่ามันก็สิมาสองเก้า
ฮ้ย สิบ่เป็นตัวกลับซะบ่ล่ะว่ากลับไปเอานี่เนาะ92 29เนาะก็
โอ้ก็
เก้าสองสองเก้าค่ะกลับเอาเนาะคุณ
อยู่ในนี้ล่ะคุณพ่อเนาะ อืมกลับเอา
กลับเอาตัวเออ
พ่อค่ะ จังไดก็ต้องกลับค่ะซื้อเลขเนาะค่ะ
ครับ
เออ
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีแล้วพันซ้ำนี่
อืมฝันสั้นๆ
ค่ะ
พันสั้นๆจ่อๆ
ฝันสั้นๆเนาะค่ะ
ครับ
แต่ก็ฝันได้เนาะคุณพ่อเนาะถือว่าได้เด้นี่
มันได้มันพอมันได้มันได้ก็บ่ได้
ค่ะ
บ่ได้จั่งใดได้มาตั้งเกือบสองคู่ย่างมาเลยเนาะคุณพ่อซุบย่างมาเลย
ยาวเลยบ่ได้บ่ได้ขอไผใส่เอาเลยได้เด้อ
บ่ได้ขอไผล่ะย่างมาเลย
ค่ะ
ตีได้กิ่งเดียวบ่เอาเลยกลับไปส่งคืน
เออ โตเดียวบ่เอาคุณพ่อว่าเอาสองโตว่าซั่นนี่ละมาแล้ว
อืม
อืม
2992นี่คุณพ่อเนาะ
เอากิ่งเดียวไปฮอดครึ่งทางไว้ปลดไว้คืน
อืม เออ
ค่ะ
บ่เอาหัวมันดอกว่าเฮ้ยว่าเก่าเอ้ยว่าเก่ามันก่อนว่า
ครับ
ค่ะ
มันเฮาก็เห็นอีกก็ใส่ไปเลยตัวบาทสอง
อืม
อืม
คู่อะ
ได้แล้ว
อ่า
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ
เข้าแล้ว
อันนี้ว่าเนี่ย
เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน 2567 นี่ค่ะ
ครับ
ก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อเบิดสุผู้สุคนค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อเป็ดได้หลายๆค่ะขอบคุณค่
เออโชคดีทุกคนนี่โชคให้มันทุ
ขอบคุณ
ะ
กคนเด้อให้สุขให้มัน
ครับขอบคุณพ่อเป็ดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สาธุ
ซื้อเอา
สาธุสาธุค่ะ
สองต้น
เฮงๆรวยๆนำกันเนาะคุณพ่อเนาะ
เลขล่างนี่ซื้อเอาโลดสองเก่า
อืม
ค่ะ
ส่วนเลขบนนี้มาตามโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
เลขว่ามันทันหูอยู่
ครับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับพ่อเป็ดของเฮาครับผมพ่อเป็ดนี่เป็นคลิปแรกครับผมคลิปแรกของพ่อเป็ดในงวดวันที่1เมษายน2567เนาะครับเนาะพ่อเป็ดเพิ่นกำลังฝันครับผม ต่อวิกต่องวดคุณพ่อเพิ่นว่าบ่ทันฝันเนาะครับเนาะถ้าเอาจังๆเพิ่นว่าครับ มามื้อนี้เพิ่นฝันเมื่อวานนี่ครับผมท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าก่อนที่ฝันนี่เพิ่นคุณพ่อเพิ่นได้ไปใส่เอียนเพิ่นว่า เพิ่นไปเลาะโคก ไปใส่เอียน ไปเห็นโพนต่อเก่าเนาะครับเนาะโพนที่เคยบอกว่าได้ยินเสียงคนเว้าออกมาครับผม เพิ่นไปเบิ่งแล้วมันเป็นแปลนๆมันก็เลยไปส่องเบิ่งเนาะครับเนาะก็จมในใจเนาะครับเนาะจม ในใจว่าหม้องนี้บ่อันหม้องเพิ่นบอกมาขุดเอาไหเงินไหคำเพิ่นว่าตกกลางคืนมาฝันครับผมบัดนี้ฝันว่าคุณพ่อนี่ได้ไปย่างเลาะทุ่งเลาะนาแล้วไปเห็นเถียงครับผมเถียงหลังหนึ่งตั้งอยู่กลางทุ่งนาย่างเข้าไปฮอดเพิ่นไปเห็นรองเท้าครับผมรองเท้ากิ่งหนึ่งครับผมข้างเดียวเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยซุบออกมาข้างหนึ่งย่างออกมาได้กลางทางก็มาก้มลงเบิ่งก้มลงเบิ่งรองเท้าเจ้าของพัดขาดครึ่งครับผมรองเท้าขาดครึ่งเพิ่นก็เลยย่างกลับไปเปลี่ยนครับผมย่างกลับไปเปลี่ยนก็บ่ได้ว่าสิย่างกลับไปเปลี่ยนหรอกสิย่างกลับเอาไปไว้คือเก่าเพิ่นว่าย่างกลับไปฮอดปัดไปเห็นรองเท้าครับผมอีกคู่หนึ่งคือสองข้างเนาะครับเนาะรองเท้าคู่หนึ่งจอดอยู่ในใต้ตารางเถียงเพิ่นก็เลย เอาคู่แรกครับผมคู่แรกที่ขาดเคืองเนาะครับเนาะทิ่มไว้เพิ่นก็เลยซุบเอาสองข้างนั้นมาคู่หนึ่งครับผมรองเท้าสองข้างซุบเอาเป็นคู่ออกมาเลยย่างออกมาเลยเพิ่นว่าย่างออกมาเลยเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็นตัวเลขมาครับผม529 529ครับผม เพราะว่าเพิ่นตีเท้านี่คือตีนนี่เนาะครับเนาะเป็นห้าเพิ่นว่าสองนี่คือรองเท้าสองคู่เพิ่นว่าสองข้างนี่ครับรองเท้าเกือบสองกิ่งเพิ่นก็เลยตีเป็นสองเก้านี่เป็นเกือบเพิ่นว่าครับ เกือบตีเป็นเก้าสองข้างนี่ตีเป็นสองเพิ่นว่า ส่วนห้านี่ก็ตีมาจากตีนหรือเท้าของเฮานี่เนาะครับเนาะมันตีเป็นห้าเพิ่นก็เลยให้มาเป็นสามตัวห้าสองเก้าครับผม ส่วนหกเจ็ดนี่ก็เป็นเลขอายุของพ่อเป็ดเองเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นฝันในว่าได้ใส่รองเท้าได้ของได้สิ่งได้ของนี่เพิ่นก็ติดอายุของพ่อเป็ดมานำครับผม ส่วนเลขมักของพ่อเป็ดนี่เพิ่นมักสองเก้าครับผมมักแห้งสองเก้าเพิ่นว่า ส่วนหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านี่ก็เป็นตัวกันของคุณพ่อเนาะครับเนาะเพื่อขึ้นเพื่อลงเพิ่นว่าติดไปแน่เพิ่นว่าหนึ่งเก้าเพราะว่ารอบแรกได้ใส่มาข้างหนึ่งเนาะครับเนาะเปลี่ยนไปกลับไปเปลี่ยนเอามาสองข้างเพิ่นว่า นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของพ่อเป็ดครับผมในคลิปนี้ฝันว่าได้ไปใส่เกือบมา แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นเกือบผู้ใดครับบ่มีคนอยู่เถียง แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นก็ไปใส่ออกมาเลยครับผม ตอนแรกนี้ได้มาข้างหนึ่งกลับไปเปลี่ยนได้มาสองข้างครับผม เป็นคู่หนึ่งพอดีเนาะครับเนาะเปิดไขมาเป็นห้าสองเก้าห้าสองเก้าหกเจ็ดหกเจ็ดสองเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าครับผมงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของพ่อเป็ดเนาะครับเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของพ่อเป็ดครับผมคลิปนี้บ่าวต้องพูดก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ